สพม.ชัยภูมิ ร่วมต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บริหารลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดชัยภูมิ
สพม.ชัยภูมิ ร่วมต้อนรับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุเทพ แก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และนายพิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงคณะผู้บริหาร ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการในจังหวัดชัยภูมิ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ สส.อัครแสนคีรี โล่ห์วีระ โฆษกพรรคกล้าธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขต 7 ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจน ดร.มะลิวัลย์ มาเหงา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ พร้อมคณะผู้บริหารการศึกษาในจังหวัด ร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ มีผู้นำท้องถิ่น ประชาชน ครู บุคลากรทางการศึกษา และพี่น้องเกษตรกรกว่า 2,500 คน เข้าร่วมรับฟังนโยบายและสะท้อนปัญหา โดยร้อยเอกธรรมนัสได้เน้นย้ำถึงการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ภาวะโลกร้อน และการตอบสนองความต้องการของประชาชน พร้อมผลักดันนโยบายสำคัญ เพื่อยกระดับภาคเกษตรกรรมไทยสู่ความยั่งยืน โดยเฉพาะด้านการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ การจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน รวมถึงการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ สร้างตลาด และเพิ่มโอกาสในการพัฒนาทักษะ เพื่อเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ด้านการศึกษา ศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษาสำรวจและพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น อาทิ อาคารสถานที่ สนามกีฬา ให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน รวมถึงบ้านพักครูที่ต้องมีความเหมาะสมและปลอดภัย เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของครูให้ดียิ่งขึ้น ภายหลังการพบปะ รัฐมนตรีทั้งสองท่านได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานครูและนักเรียนโรงเรียนคอนสวรรค์ ซึ่งนำเสนอนวัตกรรมการจัดการขยะ โดยใช้พลังงานไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์ ในการแยกขยะพลาสติกออกจากโลหะ ถือเป็นผลงานต้นแบบที่ขยายผลไปสู่ชุมชนในอำเภอคอนสวรรค์ และได้รับรางวัลระดับจังหวัด อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์โรงเรียน จนได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประจำปี 2567 อย่างภาคภูมิใจ
อ๋อ เนี่ย ครับ ท่านปลัดลงนามอยู่เลยเนี่ย สุเทพ แก่งสันเทียเนี่ย